เต่าพรุ่งนี้จะไปงานเนี่ยตัดผมยังเนี่ย เสตัดผมแล้วนะ เออเนี่ยช่างสั่งตรงมาจากนู่นเลยนะเนี่ย หน่อยซาลอน
ยิงตรงเลย
เออเขายิงตรงมาจากนู่นเลยนะ
เวียงจันทน์
เวียงจันทร์เจ้านาง
น้องไม่ใช่น้องแคทที่เชียงใหม่ไม่ได้นะ
เออ <laughs> น้องแคปที่เชียงใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวทรงนี้จะไม่ได้ <laughs> เต่ามึงตัดผมเลยนะ เออ
มันมาแรง
ถ้าไม่มีคนตัดมึงก็ขับรถไปที่นี่
อืม
มาเลย
พี่เต๋าเขาบอกเขาตัดเอง
ตัดเองเลย
หรือจะให้อิ๋วบาร์เบอร์ไถให้ก็ได้สักแถบหนึ่งแล้วมาแก้ที่นี่แถบหนึ่ง
มาตีแตกเลยมาตีแตก
เออมาตีแตกด้วยตีแตกด้วย
ไปบ่ายให้กลับ
กูมีหงอยู่ขวดหนึ่งเต่ามาเลย
บอกคนพร้อมรถพร้อม
เออคนพร้อมรถพร้อมมึงมาเมื่อไหร่จะไปรับ
7 โมงที่บ้าน
7 โมงแล้วเต่าพรุ่งนี้ล้อหมุนตรงเป๊ะ
เออ
ไปเจอที่บ้าน7 โมง
เออ
รอพร้อมเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกจากนี่ไปเจอบ้านมึงอะ7 โมงแล้วก็หมุนเลย
มันน่าไปหลายจุด
เออเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปจุดนัดพบอีกผ่านจุดนัดพบ
ยายุยาบางปะอินเอ้ย
ที่สระบุรี เลี่ยงเมืองสระบุรี จะไปสมทบกับทัพอโยธยา
อยุธยามา
บางใหญ่เขามาพักทัพอยู่ที่
มา6,000นาย ประมาณ 6,000
โอ้บ้านไก่บ้านไก่
6,000
เออ
6,000ได้
บ้านไก่
เอา6,000 เรา
บ้านเขาใกล้
10,000เอา 6,000
เออ นี่ทัพบางใหญ่ทัพบางใหญ่มาพักทัพอยู่ที่นี่ก่อนเพราะว่าเขากีทาทัพมาไกล เมื่อคืนก็ทำศึกกันน่าดู สู้กันระเบิดเถิดเทิงเลย
เบอร์อันนี้เบอร์6อันนี้เบอร์
พรุ่งนี้จะเคลื่อนไปรับ กำลังพลสมทบที่คลอง12
จะถ่ายแล้วแหละหกถ่ายบนเมื่อไหร่
โอเคนะเพื่อนเต่าเตรียมตัวพร้อม
อันนี้6
รายงานตัวด้วย
9ไม่ใช่เหรอ6
หกหก
แล้วทำไม